มาครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนทำ คลิปเงานะครับ ทำเล่นกันนะครับผมโดยบังปังครับ มาครับอันดับแรกนะครับ เราเข้าไปตรงที่ CapCut นะครับ นี่นะครับ เข้าไป CapCut แล้วก็ เลือกตรงที่โปรเจกต์นะครับ เลือกวิดีโอที่เราถ่ายไว้หนึ่งวิดีโอ เลือกเข้ามาก็ นี่ครับ เรามาตัดส่วนที่เราไม่ต้องการก่อนนะครับ ตัดหน้าตัดหลังก่อน นี่ส่วนหน้าแต่ตรงที่ คลิปยาวๆเนี่ยนะครับนี่ครับที่เลื่อนครับแต่ให้ที่ขาวอย่างนี้แล้วก็แบ่งแยกครับ กดตรงที่แบ่งแยก แล้วก็ลบส่วนหน้าออก แล้วก็ไปลบส่วนท้ายครับที่เราไม่ต้องการ แต่เหมือนเดิมครับ แต่ที่แท็บเหมือนเดิมครับ แต่เสร็จแบ่งแยกลบส่วนท้ายทิ้งครับ นี่นะครับจะเหลือประมาณห้าวิครับ อันต่อไปแล้วก็เลื่อนดูครับ ดูจังหวะแขนนะครับ ที่ยื่นออกมาเป็นเงานะครับนี่ครับ ยืดสุดพอดีนะครับเอาให้สุดพอดี นี่ครับเลื่อนสุด พอเลื่อนเสร็จปั๊บก็กดที่แท็บครับ กดแบ่งแยก แล้วก็เลื่อนหาคำว่าทำซ้ำนะครับ เลื่อนไปให้เจอครับ อยู่ฝั่งขวาครับ นี่ครับทำซ้ำ พอทำซ้ำเสร็จกดแท็บหนึ่งครั้งครับ ที่เดิม ไปหาคำว่า overlay นะครับ เลื่อนไปหาคำว่า overlay ให้เจอนะครับ ฝั่งขวามือเหมือนเดิม นี่ครับ overlay แล้วก็แตะที่แท็บครับ เลื่อนแท็บลงมาให้มันเท่ากันกับแท็บที่เราตัดเมื่อกี้นะครับ นี่ครับให้เท่ากัน พอเสร็จปั๊บ กดที่แท็บด้านล่างหนึ่งครั้งครับ ไปหาคำว่า mask ครับ mask นี่ครับ mask เราเลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ จะได้เนียนๆครับ นี่ครับ พอได้แล้วก็หมุนหาเหลี่ยมให้มันได้แบบเนียนๆครับ ครับ หมุน หมุนหานะครับ องศาให้มันได้ ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เลื่อนหาให้ให้มันได้เนียนๆครับ นี่ครับ เลื่อนหาเรื่อยๆ พอได้แล้ว ไปหาคำว่า ตรึงครับ นี่ครับ ตรึง พอตรึงเสร็จก็จะเป็นแท็บนี้นะครับ ไปแตะที่ท้ายแท็บครับ แล้วก็เลื่อน นะครับ เลื่อนลงมาให้มันเหลือประมาณสัก ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก วิครับ นี่ครับ แล้วก็ไปกดแท็บสุดท้ายครับ เลื่อนลงมาครับ ให้มันติดกันเลย โอเค เสร็จแล้วก็ไปกดแท็บทางด้านบนครับหนึ่งครั้ง นี่ครับ แล้วกดแท็บด้านล่างหนึ่งครั้งเพื่อตัดให้เท่ากันนะครับ ตัดทิ้งครับด้านหลัง นี่ครับ เราก็จะได้คลิปประมาณนี้ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับนี่ครับเนียนครับเนียน เสร็จแล้วใครจะใส่เพลงก็ใส่ได้นะครับ เอาตามที่ต้องการครับ นะครับ อยากใส่ได้ก็ได้นะครับ สุดท้ายเราก็ไปปิดเสียงครับ ปิดเสียงคลิปตัวคลิปมันนะครับ มันจะมีเสียงอยู่ นะครับ ปิดเสียงไว้ สุดท้ายเราก็ส่งออกนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งออกครับ แค่นี้เองครับผม ลองทำดูครับว่าทำได้ไหมนะครับ เนี่ยครับ ลองทำให้ดูนะครับผม ส่งมาใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ พอได้แล้วเราก็ไปดูนะครับ ไปดูในคลัง คลังภาพเรานะครับคลังแกลเลอรี่ครับ ว่ามันได้ยังไงดูครับ ก็มาดูวิดีโอนี่ครับ ว่าโอเคไหมดูนะครับ มีคลิปที่เราทำได้เมื่อกี้ครับ โอเคครับ แค่นี้เองครับผม ทำกันเล่นสนุกๆครับ